วันนี้เนี่ยมีเรื่องน่าเศร้าสำหรับคนรักสัตว์มาเล่าให้ฟังกันครับ เป็นเรื่องของน้องหมาที่อยู่ในบ้านดีๆแหละ แต่ว่าดันมีเด็กในหมู่บ้านมาทำให้หมาหลุดออกไปครับ จนหมาเนี่ยโดนรถชนเสียชีวิตเลย ซึ่งเด็กเนี่ยบอกว่าไม่ได้ตั้งใจมาเก็บลูกบอลเฉยๆ แต่ว่าพอเจ้าของหมาเขามาเปิดดูกล้องเท่านั้นแหละฮะ กลายเป็นหนังคนละม้วนเลย คือเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายนเนี่ยครับ มีผู้ใช้ Facebook คนหนึ่ง เธอโพสต์บอกประมาณว่าการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ วันนี้ไม่อยู่บ้าน เด็กวัย 7 ขวบกับ 9 ขวบแอบเข้ามาในบ้าน เปิดประตูรั้ว ซึ่งเขาดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ แล้วเด็กเนี่ยก็ปล่อยให้หมาทั้ง 3 ตัวหลุดออกจากบ้านวิ่งไปถนนใหญ่ ซึ่งหมา 2 ตัวเนี่ยก็คือจัสมินและก็อันนาถูกรถชนตายครับ ส่วนเอลซ่าเนี่ยนั่งเฝ้าศพอยู่ คนในหมู่บ้านรีบโทรมาบอกเขา ตอนแรกเนี่ยเขาก็คิดว่าหมาแค่คงบาดเจ็บแหละรักษาได้ ก็ไม่คิดว่าจะหนักขนาดนี้ฮะ เหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้เธอสูญเสียทั้งหมาแล้วก็ทั้งยังต้องซ่อมรถให้คนที่ชนอีกอะเธอฝากถึงพ่อแม่ที่มีลูกนะครับ ควรดูแลลูกหลานตัวเอง ไม่ให้เข้าบ้านคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต สอนมารยาทให้ดี เด็กเนี่ยก็คือเด็ก แต่เด็กก็ไม่ได้น่ารักทุกคน นะฮะแล้วก็มีรูปภาพน้องหมานอนเสียชีวิตอยู่ 2 ตัวครับ คือน่าสงสารมากเลยผมเองก็เลี้ยงแมวด้วยนะ ก็โคตรเข้าใจความรู้สึกของเจ้าของหมาเลยนะแบบว่าสัตว์เลี้ยงเราอะอยู่ในบ้านดีๆแหละนะมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรถูกป่ะแต่อยู่ๆเนี่ยเหมือนกับว่ามีคนมาทำให้มันตายอะครับมันน่าเสียใจมากเลยนะเว้ยซึ่งถ้าเกิดว่าอายุมันอยู่ต่อไปก็คงอยู่ได้อีกนานอะไรเงี้ยนะชาวเน็ตเองก็รู้สึกไม่ต่างกันครับคนแชร์โพสต์นี้กันไปเป็นหมื่นเลยแล้วก็คอมเมนต์กันอีกเพียบเลย บอกว่าเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยจริงๆนะมันไม่ควรจะเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นเลยอะสงสารทั้งเจ้าของหมาแล้วก็ทั้งน้องหมาเลย หลายคนนะครับก็บอกว่าจะอ้างว่าเป็นเด็กก็ไม่ได้หรอก เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่เนี่ยก็ไม่ควรจะมาแอบเข้าบ้านคนอื่นมั่วซั่วแบบนี้ นี่มันเหมือนการบุกรุกบ้านแล้วนะแล้วก็แนะนำกันนะครับว่าให้แจ้งความเอาผิดเลย ให้พ่อแม่ของเด็กเนี่ยรับผิดชอบกับเรื่องนี้ด้วย ต่อไปเนี่ยจะได้คอยดูแลเด็กให้ดีกว่านี้นะไม่ไปเปิดบ้านใครเข้าไปมั่วๆอีกอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตอนแรกนะครับหลายๆคนก็คิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุ เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นแบบไม่ได้ตั้งใจ เพราะว่าเห็นว่าเป็นเด็กอะไรเงี้ยฮะแต่คดีเนี่ยมันมาพลิกตรงที่เจ้าของหมา เธอเปิดดูกล้องวงจรปิดครับ แล้วก็เจอว่าเรื่องที่เด็กพูดสารภาพมาในตอนแรกนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องโกหก เพราะว่าภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยคือมันเป็นหนังคนละม้วนเลยนะล่าสุดนะครับก็คือวันนี้วันที่ 28 พฤศจิกายน เจ้าของหมาเธอออกมาโพสต์เล่ารายละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับบอกว่าเรื่องเจ็บใจเด็กโกหก ก่อนจะดูคลิปกล้องวงจรปิดเนี่ยคุณลุงเพื่อนบ้านบอกว่าเห็นเด็กมาเปิดรั้ว เด็กก็สารภาพว่าเปิดจริง เพราะว่าจะเข้าไปเก็บลูกบอลในบ้าน นั่งร้องไห้หน้าบ้านเธอ เสียใจที่ทำหมาเธอหลุดไป ถ้ากลับบ้านไปเนี่ยพ่อแม่ต้องตีผมแน่เลยอ่ะนะฮะเด็กบอกประมาณนี้ คุณลุงเพื่อนบ้านเนี่ยก็ปลอบใจว่าแบบว่าไม่ได้ตั้งใจไม่ต้องเสียใจนะ แล้วก็บอกให้กลับบ้านไปก่อน พอเจ้าของหมาเนี่ยครับรับศพน้องหมามาเข้ามาที่บ้านแล้วนะคุณลุงเพื่อนบ้านเนี่ยก็บอกให้เธอไปตามผู้ปกครองเด็กทั้งสองคนมาคุยอ่ะเธอก็ไปครับ พอไปถึงเนี่ยเด็กก็ยกมือไหว้บอกว่าขอโทษไม่ได้ตั้งใจครับ แล้วก็ร้องไห้เสียใจทำสีหน้าสำนึกผิด เธอก็ใจอ่อนเรียกผู้ปกครองมาคุยนะ รับรู้ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นตักเตือนแล้วก็แจ้งบอกว่าเธอเนี่ยต้องซ่อมรถให้กับคนที่หมาไปตัดหน้ารถเขาด้วยอ่ะแล้วก็ขอตัวไปทำศพหมาก่อน เสร็จแล้วก็แยกย้ายกลับบ้านไปครับ ทีนี้เนี่ยพอตกดึกเนี่ยเธอก็มาดูรายละเอียดจากกล้องวงจรปิดนะถึงได้รู้ว่าเอ้าเด็กอะมาแกล้งหมาของเธอนี่นามาแย่หมาเอาไม้แบนมาตีปากุญแจเข้ามาในบ้านเปิดรั้วบ้านวิ่งหนีล่อให้หมาวิ่งตามนะฮะสนุกสนานเสียงดังใหญ่เลยเธอก็สงสัยครับว่าไหนวะบอกว่ามาเก็บบอล นะฮะพอตอนเช้าเนี่ยเพื่อนบ้านคนอื่นๆนะครับที่เคยเจอเด็กพวกนี้บุกรุกบ้านเนี่ยก็ทักมาบอกเธอกันเต็มเลยมีทั้งมาคุยถึงหน้าบ้านบอกว่าบ้านเขาเองเนี่ยก็โดนเหมือนกันเด็กแอบเข้าบ้านไปหยิบของมาบ้างแหละปีนเข้าบ้านบ้างแหละปล่อยหมาบ้างแหละแย่หมาบ้างแหละคือไม่ใช่บ้านเธอบ้านแรกนะครับที่เจออะไรแบบนี้แต่ว่าบ้านคนอื่นเนี่ยก็โดนแบบนี้ด้วยเหมือนกันเพียงแต่ว่าการที่โดนของคนอื่นเนี่ยมันไม่ได้มีการสูญเสียถึงชีวิตอะไรอย่างงี้ไงนะแบบว่าแค่ทรัพย์สินเสียหายอะไรอย่างเงี้ยแล้วเด็กเนี่ยก็ใช้มุกเดิมๆเลยบอกว่าเข้าไปเก็บบอลแล้วก็ขอโทษจบคนอื่นที่โดนเนี่ยก็ไม่ได้ให้เป็นเรื่องราวใหญ่โตอะไรนะแต่ว่าคือมีคนที่โดนแบบนี้เนี่ยมากกว่า5หลังแล้วเธอก็เลยบอกว่าเด็กโกหกจนเคยตัวแก้ตัวแล้วพ้นผิดจนติดเป็นนิสัยตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จไม่เคยได้บทเรียนไม่จำไม่ได้สำนึกผิดจริงๆทำแล้วทำอีกเด็กอายุ 8-9 ขวบไม่คิดว่าจะร้ายได้ขนาดนี้ทั้งปั้นสีหน้าทั้งคำพูดหลอกให้เธอใจอ่อนเด็กสมัยนี้ร้ายกาจกว่าที่คิดโรงเรียนดีพ่อแม่ทำงานฐานะมั่นคงอยู่บ้านหลังใหญ่ไม่ได้แปลว่าเด็กจะนิสัยดีเธอบอกนะครับบอกว่ามันเกินเด็กมันคือภัยสังคมเนี่ยยังเด็กไม่อยากนึกถึงตอนโตเลยเลือกซื้อหมู่บ้านเนี่ยหวังว่าจะได้เจอสภาพแวดล้อมสังคมผู้คนที่ดีไม่คิดเลยจะเจอเรื่องเลวร้ายและเด็กร้ายๆแบบนี้ฉันขอสู้เพื่อชีวิตของลูกฉันบ้างนะอย่าบอกว่าฉันรังแกเด็กอย่าบอกว่าฉันใจร้ายนะซึ่งโพสต์ตอนนี้นะครับคนก็แชร์กันไปเป็นหมื่นเช่นกันครับในเวลาแค่ 3-4 ชั่วโมงเองอะเพราะว่าทุกคนก็คือเขาเดือดแทนเจ้าของหมากันหนักมากเลยหลายคนนะครับอยากที่จะให้เจ้าของบ้านฟ้องร้องกันไปเลยนะเพราะว่าเด็กแบบนี้เนี่ยก็คือต้องได้รับบทเรียนบ้างแล้วถ้าเกิดว่าต้องมีขึ้นศาลกันจริงๆเนี่ยก็ให้เพื่อนบ้านนี่แหละไปช่วยเป็นพยานให้เลยมีคนโดนแบบนี้ตั้งหลายคนหลักฐานแน่นยังไงก็ชนะ ส่วนเรื่องค่าเสียหายที่เจ้าของหมาต้องรับผิดชอบให้กับรถยนต์นะครับเขาก็บอกว่าให้พ่อแม่เด็กผู้นั้นแหละเป็นคนจ่ายเพราะว่าผู้ปกครองเนี่ยควรจะเป็นคนรับผิดชอบในการกระทำของลูกตัวเอง ถ้าเกิดว่าขืนปล่อยไว้แบบนี้ต่อไปเนี่ยโดยไม่ให้เด็กรับผิดชอบหรือว่าได้รับโทษบ้างเนี่ยนะอนาคตก็จะมีคนเดือดร้อนเพราะพฤติกรรมที่ไม่เรียนรู้ตรงนี้อีกและบางคนเนี่ยครับก็คืออยากจะเห็นคลิปจากกล้องวงจรปิดด้วยแล้วก็ขอให้เธอเนี่ยเอามาลงให้ดูหน่อยนะฮะจะได้เป็นหลักฐานว่าเด็กทำแบบนั้นจริงๆแต่เธอก็บอกเขาว่าด้วยความที่คนทำเนี่ยเป็นเด็กเนี่ยนะมันเลยเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่จะเอามาโชว์ให้ดูครับเพราะว่ามันมีเรื่องกฎหมายอะไรตรงนี้อยู่ซึ่งนั่นแหละครับส่วนใหญ่ก็คือโมโหแทนกันหนักมากครับแล้วก็ต้องการให้เจ้าของหมาเนี่ยเอาเรื่องให้ถึงที่สุดไปเลยก็ไม่รู้นะว่า movement ต่อไปของเจ้าของหมาเนี่ยครับเขาจะดำเนินการยังไงต่อนะฮะแต่ว่าเห็นว่าหลายๆสำนักข่าวเนี่ยก็ติดต่อกันไปแล้วไม่รู้ว่าจะมีออกโหนกระแสอะไรอย่างนี้ไหมนะซึ่งไอประเด็นเรื่องที่ว่ามีเด็กเข้าไปในบ้านคนอื่นแล้วก็เกิดเรื่องเกิดราวอะไรขึ้นมาเนี่ยครับเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมามันก็เพิ่งมีข่าวไปเองครับว่ามีเด็กเนี่ยชอบไปเล่นบริเวณบ้านของเพื่อนบ้านนะซึ่งตรงนั้นเนี่ยเจ้าของบ้านเขาผูกหมาไว้ตลอดแล้วก็เจ้าของบ้านเนี่ยก็เคยเตือนผู้ปกครองเด็กไปแล้วด้วยว่าอย่าให้น้องเนี่ยมาเล่นตรงนี้นะเดี๋ยวโดนหมากัดได้ สุดท้ายครับเด็กโดนหมากัดจริงๆแล้วทางฝั่งนั้นเนี่ยก็โกรธมากเอาไม้มาลุมตีหมาที่ถูกล่ามเอาไว้เนี่ยหมามันก็หนีไปไหนไม่ได้ใช่ไหมก็โดนลุมตีอยู่งั้นแหละแถมมีการต่อว่านะครับเรื่องที่เอาหมามาผูกไว้ที่หน้าบ้านด้วยนะบอกว่าไม่ยอมไปผูกหลังบ้านล่ะอะไรเงี้ยครับซึ่งพอเจ้าของบ้านถามกลับว่าทำไมไม่ดูเด็กล่ะนะฝั่งนั้นก็บอกเขาว่าใครจะมีเวลาดู ซะงั้นนะแถมยังมีการเรียกร้องค่าเสียหายจากเจ้าของบ้านด้วยล่ะครับซึ่งคดีนี้เนี่ยทางคุณโลมาจาก #eSport เนี่ยเขาก็เข้ามาช่วยดูแลนะและสุดท้ายนะครับศาลก็ตัดสินให้คุมความประพฤติคนที่ไปตีหมาห้ามมาก่อความเดือดร้อนรำคาญกับหมาแล้วก็เจ้าของหมาอีกนะแล้วก็ไม่ให้แม่เด็กเนี่ยครับมาฟ้องเอาค่ารักษาด้วยนะครับซึ่งนั่นแหละนะหลายๆคนที่เลี้ยงสัตว์เนี่ยก็คงจะเข้าใจดีนะครับว่าบางทีเนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงนะแต่ว่าเขาก็เป็นเหมือนคนในครอบครัวเราอะไรเงี้ยนะเป็นแบบลูกเราอะไรเงี้ยคือคนเลี้ยงเนี่ยเขาก็รักของเขาอะครับแล้วคือมันยิ่งน่าโมโหที่แบบว่าสัตว์เลี้ยงของเราอยู่ดีๆอะแล้วมันก็มีคนอื่นเข้ามาในพื้นที่ของเราแล้วก็ทำให้มันเกิดเรื่องซึ่งเรื่องบางครั้งเนี่ยมันก็ไม่สามารถเรียกกลับคืนมาได้ด้วยนะฮะซึ่งเพื่อนๆเนี่ยฟังมาจนถึงตรงนี้แล้วเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับยังไงก็ขอแสดงความเสียใจกับเจ้าของหมาด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรกด Subscribe LuckFast เอาไว้ด้วยนะแล้วไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย